ขอโทษชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาชื่อจริงชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นก่อนชื่อเล่น
โจ้
โอ้ชื่อเล่นชื่อโจ้
โจ้
โจ้ โจ้
โจ้
คือชื่อเล่นคุณน่ะชื่อโจ้
ความมันเยอะความมันเยอะ
คุณโจ้นะฮะ
โจ้ โจ้
อ๋อคุณ โจ้ ใช่ไหมฮะ
โจ้สั้น
อยากรู้จักชื่อจริงเขาเหรองั้นน่ะ คือกลัวเจอข้างนอกก็เรียกโจ้คุณไม่หันนะ เจอชื่อเล่นคุณอีกทีชื่อเลยนะ
ๆโจ้
ยินดีรู้จักครับคุณ โจ้ เอาอย่างนั้นเอาชื่อจริงดีกว่างั้นน่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริง
โจ้จริง